กุมารชาติทรงเสวยแต่อาหารที่ประณีต เมื่อมาเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธเจ้าผู้สุขุมารชาติละเอียดเสวยแต่ของประณีตบัดนี้หม่อมฉันตกอับแล้ว ขอได้โปรด สงเคราะห์สัตว์ผู้ยากไร้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า นี่คือวาทะของเศรษฐีบอกว่าขอได้โปรดสงเคราะห์สัตว์ผู้ยากไร้ด้วยเถิดเอาข้าวต้มกับน้ำผักดองไปถวายท่าน พระพุทธเจ้าไม่ทรงรังเกียจเสวยต่อหน้าเลยเสวยต่อหน้าเศรษฐีก็ดีแล้วในช่วงที่ท่านตกอับนั้นสิ่งที่ท่านทำคือไปวัดไม่ไปมือเปล่า ไปกอบเอาดินปุ๋ยที่ท่านสะสมไว้หลังคฤหาสน์ของท่านในสมัยที่ท่านรุ่งเรืองอยู่ กรอบไปใส่ต้นไม้เอาไปใส่ต้นไม้ในภายในพระอารามอันเป็นที่รักของท่าน ก็มีคนไปถามว่าท่านทำเช่นนี้เพราะเหตุใด ท่านบอกว่าต้นไม้เหล่านี้มันจะให้ร่มเงาที่ร่มเย็นเป็นสุขเมื่อผู้คนมาเฝ้าพุทธเจ้าเขาจะได้พึ่งพาอาศัยปฏิบัติธรรมมาตแม้นว่าคนได้รับความสุขจากต้นไม้นี้เพียงผู้เดียวเท่านั้นถือว่าทานของข้าพเจ้าได้ผล แต่ระดับพุทธเจ้าแล้วมันจะเป็นร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคน นี้คือน้ำจิตน้ำใจของเศรษฐี โยมลองนึกดูว่าการให้ทานก่อนพระพุทธเจ้ากับให้ทานหลังพระพุทธเจ้านี่มันแตกต่างกัน เพราะวัตถุประสงค์การให้ทานที่แท้จริงคือการขจัดปัดเป่าความไม่บริสุทธิ์ในจิตของเราให้มันออกไปออกไป แล้วจิตมันจะขาวสะอาดแล้วเราจะมองโลกในแง่ดีเราจะมีความสุขอย่างนิรันดร์ นี่คือการให้ทาน บัดนี้ ท่านทั้งหลายมีเป้าหมายอยู่อย่างเดียวกันได้ทุกเส้นกำลังมองไปถึงวัด ป่าธรรมรัตน์ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีที่ลง มีบ้านหลังเดียว กำลังสอดสายหาที่ที่ใดที่หนึ่งที่จะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม และกำลังแสวงหา ดวงจิตดวงวิญญาณของลูกหลานท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีอยู่ ไม่ถึงกับเอาแผ่นทองไปปูพื้นดินหรอก ไม่ถึงกับเอาดอลลาร์ไปปูหรอก เอาแค่คนละตารางวาตารางนิ้วตารางอะไรเนี่ย วันนี้ก่อนเทศ สมภารวัดป่าพิสเบิกเนี่ยแหมสมภารวัดนะตึกหลังเดียวบอกว่าสมภารวัดเจ้าอาวาสวัดป่าพิสเบิก ท่านนี้เป็นเจ้าอาวาสท่านนั้นเป็นรองเจ้าอาวาสท่านถัดไปเป็นเลขาวัดครบหมดเลยมีตำแหน่งหมด ครูอาตมาว่า หลวงพ่อ วันนี้หลวงพ่อต้องเทศให้ได้สิบเอเคอร์ โอ้โหมันอะไรกันผมเป็นผู้เทศไม่ใช่ผมเป็นผู้ถวาย ไอ้เรื่องจะได้กี่เอเคอร์เนี่ยมันต้องไปถามโยม แล้วอยู่ที่นี่อาตมากำลังเปิดประกาศรับสมัครว่ายังมีหลานของอนาถบิณฑิกะหลงเหลืออยู่บ้างหรือเปล่าจะช่วยอาตมาได้ไหมเนี่ยเอเคอร์แล้วไม่แพงหรอกโยมเอเคอร์แล้วตามใจโยมนะฮะเอเคอร์แล้วเท่าไหร่นะตามใจโยมกันแล้วกันนะฮะก็ อันนี้ก็พูดไปนะฮะไม่คืออย่างนี้โยม ขอให้เรามีเป้าหมายเดียวกันว่าเราจะผุดวัดขึ้นณชุมชนแห่งนี้ เป็นวัดในลักษณะของปฏิบัติรับธรรม เพราะวัดในแง่ของสังคมเป็นศูนย์รวมการศึกษาอะไรนะมันมีมากแล้ว ให้เป็นวัดของไม่ใช่ของพิตสเบิร์กเท่านั้น แต่เป็นชาวพุทธทั้งมวลที่จะมาเข้าปฏิบัติสมาธิกรรมฐานที่นี้ให้เขาได้รับความสุขเท่านั้น เพราะเมืองเรานั้นคนไทยมันมีจำนวนน้อยอยู่แล้ว ต้องอาศัยคนไทยจากรัฐอื่นๆเข้ามาปฏิบัติรับผลธรรมแห่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้กฐินเพื่อวัดนะกฐินเพื่อสร้างวัดอาตมาภาพใช้เวลาบรรยายเรื่องกฐินมาพอสมควรที่จริงไปพูดเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องกฐินด้วยซ้ำไป ก็กฐินเพื่อวัดก็แล้วกันนะฮะ ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ จะได้ทำพิธีถวายผ้ากฐินต่อไป